ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนทั้งไกลทั้งไกลมื้อนี้มาพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องกับช่องผู้ไทเมืองลาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดี
มื้อนี้จะพาพี่น้องมากินจ้ำปลาพี่น้อง จ้ำปลาปลาเลยนะปลายี่ซกบ่
ไปโชค
หรือว่าจุปลาอะไรพี่น้อง แจ่วเลยนะเต็มถ้วยจับปากหลายเติบอยู่ผักเฮาก็เต็มกระทะมีต้มพร้อม มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
มาเด้อมาเด้อ
ห่างหายไปโดนพี่น้องเอ้ยเป็นเดือนเดือนกว่าอะไร
หาย
ย้ายงานใหม่
หายไปเป็นเดือน
ก็เลยไม่ได้เวลา มาพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้
มาเด้อมาเด้อ กินคำใหญ่ๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง
มันสิ วิบวับไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายกินอยู่ห้อง มีคือเก่าเลยในได้กินอยู่หลังบ้าน แต่ในนี้กินอยู่ห้อง
ใส่ผัก
พอย้ายงานใหม่
นี่
แซ่บๆพี่น้อง
แจ่วสม
มีน้ำต้มพร้อม
ไม่แห้งเนาะ
มีผักกระโดนพร้อมพี่น้องเอ้ย หึนเอามองเองงานฮะ
ปลาคันมังนาว แซ่บ
ชุดยอด ไม่ได้กินแต่เหิงเลยแซ่บ
ต้มใส่ใบมะขามอะ
เอาเนื้อปลามาหั่นๆแล้วก็ มาคั้นเธอมะนาวพี่น้องเอ้ย
กินยำไหนก็แซ่บนะ ผักก็ความมาหลายคือหาเอาอยู่ในสวนนะ
มีผักกระโดดนี่แหละขึ้นมามองเองงาน แซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวกับเบ้าผู้ไทเด้อห่างหายไปเหิง
พอเป็นเดือนละ เดือนกับ2 เดือนละ
เดือนกว่า
อืม อืมแบบ ซอยกันบิดน่ะจะได้ยินตอน <laughs> บ่บิดน้ำบ่ได้ยินตอนเด้อ
มีผักอีเลิศพร้อมพี่น้องเอ้ย
เราบ่ม่วน
ผักกระโดนผักนางเลิศ
เออ
พอไปสุภาพสุภาพบ่
อืม
เบิ่ง ตักสลดอันนี้พี่น้อง
ผักนางเลิศเพิ่นว่า
โอ้เฮ้ใช่
ผักก็ตามใจมักเนาะ กินผักหยังก็เลือกเอา
ดื่มโคไข่ โคไข่ปลา
อืม เนาะ ตุ๋ยเอาจังซี่เลยเนาะ อืม
คล้ายๆจูเนอร์แหละ
อืม แบบ
ปลายีสก2
ที่ก็
โลตัวบักใหญ่2 โลกว่า3 โลไปเนาะ
อืม3 โลไข่ก็ได้ถ้วยหนึ่งไข่ นักน้ำไข่ของเองนะ อืม
บ้านห้างก็เอิ้นป่าแบบปลายีสกมีบ่
เอาแม่ ปึงหัวมันขึ้นมา เนื้อปลา เนื้อ
เดี๋ยวพี่น้อง พักแก้วเชื่อ โอ้ สุดยอด
ใบครับกระโดนแก้ มันเป็นยัง ตัวนอนมันมาสรรหามากินไหน
ตัวแก้มันจังมัน มันไม่ได้หัวอ่อนกัน
ผักอะ
มันอยู่สูงหัว
ขันจนข้าวเฮ็ดจุกัว
แจ่วส้มๆพี่น้องเลย
บอกพี่บอกน้องติดใจเฮ็ดจังได
โอ้หนังทองมัน
ทำยังไง
ไปกินแต่เหิงเลย ชมเจอแล้วบัดนี้
ปลา2 โลกว่า
เอาสิเสียงดังนี่เด้อพี่น้องเด้อเสียงพัดลมพัดลมเพดาน
พัดลมไง
ขอโทษขออภัยอะไร เผ็ดๆมาชนฮ้อนเนาะโอ้คักขนาดจนต้ม ตัวนี้เก็บความร้อนคัก แต่เหิงเลย พัดลมเป่ายังไม่เย็นอยู่
เป็นถ้วยดิน
เสียงยำพื้นท้องมัน กรุบกรับกรุบกรับ
อืม
อย่างนี้มาพี่น้องเสียงยำ พื้นท้องมัน
ตอนนี้ก็พากันวิทย์หนังมองเพิ่นกันเนาะ
เหลือแต่ตอน
เหลือแต่ตอนมัน
มีแห้ง มีแห้งในชุดน้ำ
กินหัวมัน
หัวปลาเพื่อว่าหัวมัน
นี่เขาบอก เป็นโดอยู่ที่ว่าหัวมัน
กินต้มปลาว่าหัวมัน กินตัวพี่น้องนะพี่น้องเนาะ กินต้มปลายังว่าหัวมัน
อย่ากวนนะ กึ่งออกจากพ่อเขานี่เดียวแล้วเนี่ย
ขี้โหดแท้ หงายท้องทวนหน่อยเนี่ย
ไม่ไหว
นี่ดิ กึ่งออกไปดิอ้าวโอย
ไฟเก็ตหัว
ว้า
ลวกปากว่ะ
ชุดน้ำฮ้อนด้วย แห้งเงาเลยเบิ้ง ตูนแก้วเบิ้ง
เบาบออก
แซ่บหลายว่าพี่น้อง
บ่แม่นโดนตอกมึงนึง
ครับสุดท้ายพี่น้องเมื่อไรบ้านี้
ไม่ได้ว่ะ กินเกม
สมยาก
อืม โถ <laughs> ใส่มือเด้อบัดนี้ อืม
เอาอันนี้อิ่มแล้ว แค่ฉันขอจบคลิปไว้สำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้องใหม่ได้คลิปต่อๆไป ห่างหายไปดังรุนพี่น้องเอ้ยเดินกว่าขอโทษขออภัยหลาย ย้ายงานใหม่ ไม่ค่อยได้เวลา จนได้เวลาเมื่อนี้ก็เลยลองมาอีกคลิปเบิ่ง กินฮอดพี่กินฮอดน้อง อาจารย์ขอจบคลิปไว้แค่นี้พี่น้อง สบายดี
สบายดี